วิทยาศาสตร์คืออะไร
จำได้ตั้งแต่ ป. สอง
ก็ลองทำไปเรื่อยๆ
ชอบเป็นคนพิสูจน์ โอ ทู เอช เอช ทู โอ
ได้ยินมานานและ
ชอบมาตั้งแต่เด็ก เป็นคนขี้สงสัยอะ
อยากรู้ อยากเห็น
ของแบบเนี้ยต้องมี
หลังจากที่ผ่านกระบวนการทำความสะอาดนะคะ กระเทาะเปลือกจนได้ออกเป็นข้าวกล้องแล้วค่ะ แต่ว่าเมล็ดข้าวพวกนี้นะคะ ก็ยังมีสิ่งเจือปนอยู่ เราจะมีวิธีการคัดแยกสิ่งเหล่านี้ออกจากข้าวกล้องได้ไงคะพี่หมู
ครับในส่วนต่อไปถ้าพอข้าวกล้องออกมาแล้วเราก็จะมาผ่านชุดเครื่องแยกหินนะครับ
นี่คือเครื่องแยกหิน
ครับ ในส่วนของเครื่องแยกหินเราพอตัวของเขาคือจะเป็นตัวตะแกรงโยกตัวข้าวกล้องจะไหลลงมาข้างล่างส่วนเม็ดหินซึ่งหนักกว่าจะไหลขึ้นไปข้างบนนะครับ
ค่ะ อ๋อก็คือกระบวนการทำงานอะไรที่หนักกว่าจะขึ้นไปทางด้านบน
อ่าครับผม
สิ่งที่เบาลงมาด้านล่าง
อ่าครับผม
อ๋อด้านหลังจากขั้นตอนแยกหินเรียบร้อยแล้วค่ะนำมารับประทานได้หรือยังคะ
อ่า อ่าครับ อ๋อยังครับจะจะต้องไปเข้าในส่วนของปรับปรุงคุณคุณภาพข้าว
ปรับปรุงคุณภาพข้าวก่อน
นะครับ
อ๋อ
ครับคือโดยผ่านตัวกระเพาะลำเลียงสอง
ค่ะ
ชุดนะครับ
ข้าวกล้องลงไปผ่านกระท้อลำเลียงขึ้นมาด้านนี้
ครับ อ่าแล้วก็ผ่านชุดกระเพาะลำเลียงสาม
ค่ะ
แล้วมาผ่านชุดตะแกรงเหลี่ยม
แล้วตะแกรงเหลี่ยมมันทำหน้าที่อะไรอะคะ
ในชุดตะแกรงเหลี่ยมคือมีหน้าที่คัดขนาดข้าวช่วงข้าวหักเล็กเราจะคัดขนาดข้าวลงมา
ข้าวหักเล็กคืออะไรอะคะ
ก็คือเม็ดที่ข้าวที่แตกมีขนาดเล็กกว่าเม็ดข้าวที่เราใช้ข้าวข้าวต้นอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
พอคัดขนาดข้าวเม็ดเล็กออกมาแล้วแล้วก็จะมีตัวเม็ดข้าวต้นกับข้าวหักใหญ่เราก็จะไปสู่กระบวนการเครื่องยิงสีนะครับในหลักการทำงานของเครื่องยิงสีนะครับก็คือข้าวที่ผ่านชุดเซ็นเซอร์ของเครื่องยิงสีถ้าเป็นข้าวที่เข้มกว่าหรือหรืออ่อนกว่าตัวสีพื้นของเราจะจะถูกยิงออกมานะครับอันนี้คือตัวอย่างข้าวที่ผ่านชุดเครื่องยิงสี
ค่ะ ค่ะ น้องๆ คะและนี่ก็คือเมล็ดข้าวที่ผ่านการยิงสีมาแล้วนะคะ ด้านนี้จะเห็นว่าเป็นสีเขียวนะคะ คือฝั่งที่ถูกคัดออกค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะไม่สามารถนำไปรับประทานได้ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นข้าวที่ดูแล้วเนี่ยโปร่งแสงเป็นสีเดียวกันนะคะ อันนี้จะนำไปลงบรรจุภัณฑ์แล้วก็สามารถนำไปรับประทานได้ค่ะ ถ้าดูใกล้ๆนะคะ เราจะเห็นถึงความแตกต่างกันนี่
ครับพอข้าวผ่านจากเครื่องยิงสีแล้วมาผ่านชุดตะแกรงกลมทั้งสามตัวแล้วแล้วก็ข้าวมาลงในชุดถังบรรจุ
ค่ะ แล้วเราเราจะกำหนดได้ยังไงคะว่าจะเอากี่กิโลอะคะ
ครับจะมีชุดตัวตั้งแล้วก็มีขนาดครึ่งกิโลสองกิโลห้ากิโลแล้วก็ห้าสิบกิโล
อืมข้าวกล้องจำเป็นต้องเป็นสองกิโลเสมอไปไหมคะ
ที่ให้ดีก็คือขนาดเหมาะสมก็คือขนาดสองกิโลเพราะ
สองกิโล
ข้อเสียของข้าวกล้องคือถ้าเกิดเกินประมาณสิบสี่วันแล้วตัวข้าวกล้องมันจะเหม็นหืน
อ๋อก็คือต้องประมาณสองกิโลดีที่สุด
นะครับ อ่ะครับผม
มาถึงขั้นตอนต่อไปค่ะอันนี้เป็นกล่องอะไรอะคะ
กล่องตัวขึ้นรูปเป็นขึ้นรูปของตัวข้าวนะครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าไม่ใส่กล่องนี้เนี่ยข้าวก็คือจะสเปะสปะ
อ่าครับจะไม่เป็น
ไม่ไม่เป็นบล็อกแบบนี้
อ่าใช่ไม่เป็นรูปทรงต่ำ
ค่ะ
ใส่ลงไปแบบนี้เหรอคะ
โอ้ต้องค่อยๆใส่ด้วยเนาะ
อืมครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวต่อไปก็คือจะเข้าตัวชุด เครื่องบรรจุสุญญากาศนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ใส่ลงไปในบล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ทำยังไงต่อคะ
ครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเข้าตัวชุดเครื่องสุญญากาศนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ขั้นตอนแรกทำยังไงคะ
นะครับอันนี้เราวางหน่อยนะครับ
ปึ๊บ ยกมาวางปั้ง
เดี๋ยวเครื่องเขา จะทำสุญญากาศอยู่แล้วก็ทำการไอ้ผนึกตัวซองถุง
ใช้เวลานานไหมคะ ระหว่างรอเครื่องนี้ทำงาน
ตัวนี้ประมาณสิบวินาทีนะครับเดี๋ยวเขาจะตัดเข้าเอง
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นะครับเดี๋ยวรอเขาทำให้ตัวถุงเย็น
ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ
พอจากเข้าเครื่องสุญญากาศแล้วจนมาจนเขาติดผนึกแล้วเราก็คอยดึงเขาออก
ปึ๊บ โอ้โห ออกมาเป็นรูปร่างสวยงามแบบนี้ อันนี้คือขนาดกี่กิโลอะคะ
ในส่วนตัวนี้จะเป็นขนาดสองกิโลนะครับ
สองกิโลนะคะ กว่าจะมาเป็นนะคะข้าวกล้องพัดพัดค่ะข้าวกล้องหอมปทุมธานีนะคะ ต้องผ่านกระบวนการมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านเครื่องทำความสะอาด ผ่านเครื่องกระเทาะเปลือกนะคะ ผ่านการยิงสีค่ะ มาจนถึงเครื่องบรรจุภัณฑ์และออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือบรรจุภัณฑ์ที่พร้อมจะจำหน่ายและรับประทานได้แล้วค่ะ